มาแค่สิบคน
นี่พี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ให้เกียรติมา ทำข่าวให้นะครับในการถ่ายทำ MV เพลงคิดถึง นี่เป็นพี่ๆผู้กำกับ
กลับเยอะมากเลยเนี่ย
ผู้กำกับเยอะที่สุดตอนนี้จะ ทำทำลายสถิติ MV ที่ใช้ผู้กำกับเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ อันนี้ดูจากกล้องแล้วเป็นดาวกระจายแน่นอน อันนี้ ช่องเก้าครับ ตอนนี้เราอยู่คาเฟ่เดอะม็อกนะฮะก็
นะพร้อมไหม
บรรยากาศ แสงแฟลชเยอะแยะมากมาย นี่คือหนึ่งในพระเอกของเรานะฮะ
พร้อมไหม
สายตาคมเข้มมาก
กี่นาทีอ่ะ